การเลือกใช้ภาชนะที่เหมาะสมกับอาหารนะครับวิธีการเลือกนะครับถ้าเป็น ภาชนะประเภท กระเบื้องนะครับประเภทกระเบื้อง ไม่ควรมีลวดลาย ครับในชานอาหารชามนะครับที่สัมผัสกับอาหารนะครับถ้ามีลวดลายได้ก็ให้อยู่ใน นอกนอกจานนอกชามได้ไม่เป็นไรนะครับส่วนที่สัมผัสกับอาหารนั้นไม่ควรที่จะมีลวดลายนะครับ จานชามแล้วแก้วก็เหมือนกันนะครับแก้วก็เหมือนกันเนาะแก้วไม่ควรมีลวดลายในส่วนที่สัมผัสกับอาหาร ภาชนะประเภทเมลามีนนะครับเมลามีนเดี๋ยวนี้มีมีเมลามีนประเภทที่นำเข้าจากประเทศใกล้เคียงเนาะซึ่งมีราคาถูกนะครับควรใช้เมลามีนที่มีมาตรฐานมอกเมลามีนที่หมดอายุแล้วสีซีดแล้วนะครับ มีรอยตรงรอยแตกแล้วต้องไปนำมาใช้นะครับเพราะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค การล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างภาชนะนะครับ เราใช้หลักสาม สาม สามนะครับ นะครับสามแรกคือสารเตรียมนะครับการเตรียม นะครับท่านต้องแยกภาชนะนะครับ คาวกับหวาน นะครับนะครับเพศแรกนะครับนำแก้ว นะครับ แยกแก้วออกนะครับ แล้วก็แยกภาชนะคาวฝาดเศษอาหารให้เรียบร้อย ล้างด้วยน้ำเปล่าหนึ่งครั้ง ล้างน้ำเปล่าหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ต่อด้วย ขั้นตอนที่สองนะครับ น้ำด้วยน้ำยาทำความสะอาดหรือน้ำยาล้างจานเนี่ยนะครับนะครับ นะครับ นะครับแล้วก็ต่อด้วยน้ำสะอาดอย่างน้อย สองครั้ง นะครับน้ำสะอาดสองครั้งและน้ำสะอาดนี่ก็ต้องเป็นน้ำสะอาดที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับถ้าน้ำนั้นเริ่มมีความสกปรกก็ต้องเปลี่ยนน้ำแล้วนะครับแล้วก็ เน้นย้ำท่านผู้ประกอบการและผู้บริหารว่าห้าม นะครับ ห้ามนำผ้า มาเช็ดภาชนะที่ผ่านจากการล้างแล้ว นะครับเพราะผ้านั้นก็จะเป็นสื่อในความสกปรกนะครับผ้าใบแรกกับจานใบแรกให้สะอาดและผ้าใบแรกกับจานใบที่ต่อๆไป นะครับก็จะเกิดสิ่งสกปรกขึ้นได้ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคขั้นตอนที่สาม ครับ นะครับ การฆ่าเชื้อโรคง่ายๆเลยนะครับตากแดด นะครับตากแดดใช้เครื่องอบ นะครับก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคแล้วนะครับหรือการการผึ่ง นะครับผึ่งให้แห้ง เน้นว่าต้องสูงจากพื้นอย่างน้อยหกสิบเซน การล้างเหมือนกันนะครับต้องสูงจากพื้นอย่างน้อยหกสิบเซน หรือการใช้ปูนคลอรีนก็ได้ นะครับโดยเฉพาะเน้นโดยเฉพาะเรื่องของการช่วงที่มีการโรคระบาดนี่ต้องเน้นเรื่องการฆ่าเชื้อโรคนะการฆ่าเชื้อโรคอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ตามศูนย์อาหารมักจะใช้กัน เรื่องของ ที่ลวกช้อน นะที่ลวกช้อนนะครับที่ลวกช้อนนั้นนะครับนะครับต้องเป็นเครื่องที่ลวกช้อนที่มีการกำหนดอุณหภูมิได้ นะครับหม้อหุงข้าวใช้ไม่ได้นะครับพอหม้อหุงข้าวใช้สังเกตไหมครับหม้อหุงข้าวนั้นนะครับมันจะตัดอุณหภูมิอยู่ตลอดเวลามันจะควบคุมอุณหภูมิไม่ได้ท่านต้องใช้เครื่องลวกช้อนที่สามารถ ติดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิได้นะอย่างน้อย แปดสิบถึงหนึ่งร้อย องศานะครับและอีกอย่างที่สำคัญนะครับสำหรับเครื่องลวกช้อน ต้องเปลี่ยนน้ำทุกๆสองชั่วโมง นะครับต้องเปลี่ยนน้ำทุกๆสองชั่วโมงเพราะงั้นถ้าท่านไม่เปลี่ยนนะครับ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเวลาท่านลวกช้อนก็จะสั่งสะสมเชื้อโรคไปเรื่อยๆนะครับ การเลือกใช้ภาชนะทดแทนโฟมนะครับ เพราะพวกเรารู้ดีนะครับภาชนะโฟมนั้น เป็นภัยต่อสุขภาพเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม เป็นผลิตภัณฑ์ที่ สะดวก หาซื้อง่าย ราคาถูกนะครับ แต่ท่านผู้ประกอบการหรือผู้สัมผัสนั้นนำมาใช้ค่อนข้างผิดกันเยอะ เรามีแนวทางที่ให้ท่าน ทดแทนการใช้โฟมนะครับ ทางเลือกที่หนึ่งนะครับท่านใช้วัสดุจากธรรมชาติเนาะ โอ้ใบตองนะครับ ใบ กากมะพร้าวนะครับ ใบต่างๆที่สามารถบรรจุอาหารได้นะครับ นะครับเป็นช่องแรกแล้วก็เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถหาซื้อได้ในธรรมในชุมชนของท่าน ทางเลือกที่สอง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ต้องมีมาตรฐานมอกกำกับเนาะ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะจานชามต่างๆนะครับ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็ดีอย่างนะครับสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ช่วย ลดขยะ นะครับ ทางเลือกที่สาม เราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่จากธรรมชาติและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นมีหลากหลายเนาะมีมีช่องทางหลากหลายนะครับนะครับ นะครับ ช่องทางแรกนะครับที่ ท่านผู้ประกอบการหรือผู้สัมผัสนั้นนำมาใช้กันบ่อย นะหาซื้อง่ายนะครับหาซื้อง่ายนะครับอย่างเช่นนะครับ บรรจุภัณฑ์ที่มาจากชานอ้อย นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจะดูใน บ้านเรานะครับหาซื้อง่ายนะครับธรรมชาติและราคาก็ไม่ค่อนข้างแพงนะครับพวกชานอ้อยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากที่มาจากเยื่อ นะครับเยื่อยูคาลิปตัส หรือ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากมันสำปะหลัง นะครับซึ่งท่านผู้ประกอบการก็สามารถหาหาซื้อใช้ได้นะครับในราคาที่ไม่แพงนะสามารถมาทดแทนภาชนะโฟมได้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาใช้กันเยอะเรื่องของกระดาษผลิตภัณฑ์กระดาษ นะครับผลิตภัณฑ์กระดาษนะครับกระดาษนี้เน้นย้ำว่า ต้องเป็น บรรจุภัณฑ์ที่เป็นฟู้ดเกรด ที่สามารถใช้กับอาหารได้เท่านั้นนะครับ กระดาษอย่างอื่นนำมาใช้บรรจุอาหารไม่ได้นะครับต้องเป็นอาหารแบบฟู้ดเกรดนะครับที่บรรจุอาหารทั้งตัวของชานอ้อย นะครับเยื่อยูคาลิปตัส นะครับ หรือ มันสำปะหลังและกระดาษนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ครั้งเดียว แต่สามารถย่อยสลายได้นะย่อยสลายได้นะครับคือข้อดีของเขานะครับและผลิตภัณฑ์พวกนี้ต้องผ่านการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ผลิตภัณฑ์ประเภทพลาสติก นะครับซึ่งมีพ่อค้าแม่ค้าหลายๆท่านนะครับ นำมาใช้แล้ว ใช้ผิดนะครับเหมือนกับหนีเสือปะจระเข้ในบางผลิตภัณฑ์ท่านทราบไหมครับ พลาสติกในประเทศไทยนั้นแบ่งออกเป็นเจ็ดประเภท ท่านต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับ ประเภทอาหาร พลาสติกประเภทที่หนึ่งนะครับเวลาท่านเลือกพลาสติกนะท่านดูเนาะ บางผลิตภัณฑ์เนี่ยจะอยู่ที่ใต้กล่อง นะครับบางผลิตภัณฑ์ก็อยู่ที่ข้างขวด จะมีตัวสามเหลี่ยมมีตัวเลขนะครับถ้าเป็นพลาสติกเบอร์หนึ่ง นะครับอย่างเช่นนะครับอย่างเช่น ขวดน้ำดื่ม เป็นพลาสติกประเภทที่หนึ่งนะครับ นี่ทนอุณหภูมิได้ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย องศานะครับแล้วก็มีนำมาเป็นประจำบรรจุกล่องใส่อาหารก็มีนะครับท่านจำไว้นะครับประเภทที่หนึ่ง ทนอุณหภูมิได้เพียง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย องศาเท่านั้น นะครับและ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ยกตัวอย่าง นะครับ ยกตัวอย่าง น้ำบรรจุขวดน้ำดื่มเนี่ยนะครับ เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้แต่ต้องนำบรรจุน้ำดื่มเท่านั้นนะครับนะครับจำง่ายๆนะครับประเภทที่หนึ่ง ครั้งแรกเขาใส่อะไรครั้งต่อไปเขาใส่อย่างนั้น ยกตัวอย่าง ครั้งแรกเขาใส่น้ำดื่ม นะครับ ครั้งต่อไปก็ใส่น้ำดื่ม ครั้งแรกใส่น้ำอัดลมครั้งต่อไปก็ต้องใส่น้ำอัดลม ประเภทที่หนึ่งนั้นมีอายุการใช้งานนะครับมีอายุการใช้งานถ้าสีมันเริ่มซีดจาง นำไปรีไซเคิลขายได้อีกนะครับขายได้ ประเภทที่สอง นะครับง่ายๆ บรรจุภัณฑ์ที่ใส่พวกขวดนม พวกนมทั้งหลายเนี่ย หรือถ้าเป็นบรรจุน้ำดื่ม น้ำดื่มสีออกขุ่นๆนะครับอันนี้เป็น เป็นประเภทที่สองเป็นเป็นพลาสติกประเภทที่สองนะครับ พวกขวดนมนะครับ ต่อไปประเภทที่สามนะครับอันนี้ก็เริ่ม เกี่ยวข้องกับความร้อนแล้วนะครับผมยกตัวอย่างพลาสติกที่ นำมาใส่ซาลาเปาขนมจีบนะครับอันนี้ นะครับก็จะมีเริ่มความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะเพราะว่า พลาสติกประเภทที่สามนั้นทนอุณหภูมิได้เพียงไม่เกินแปดสิบองศาเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปพลาสติกประเภทที่สี่ ประเภทที่สี่ นะครับพวกถุงร้อนถุงเย็นต่างๆเหล่านี้เป็นจุภัณฑ์ประเภทที่สี่นะครับ ต่อไปประเภทที่ห้า นะครับนะครับเป็นถุงพลาสติกประเภทที่ห้านะครับใส่ถุงร้อนเนี่ยครับถุงร้อนพวก พี พี นะครับประเภทที่ห้าอย่างหนึ่งที่ท่าน ใช้บ่อยแต่ท่านอาจจะไม่รู้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปที่เป็นกล่องใส่อาหารประเภทสีดำ สีแดงสีขาว ท่านสังเกตครับเป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกประเภทเบอร์ห้า พี พี นะครับนำมา รีไซเคิลได้นะครับรีไซเคิลได้ทนความร้อนได้ดีประเภทนี้นะครับทนความร้อนได้หนึ่งร้อยสามสิบองศา เป็นพลาสติกที่ทนความร้อน ได้ดี สำหรับพลาสติกประเภทที่หกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับคือโฟมนั่นเองนะครับ พลาสติกประเภทหกนะครับมีสองรูปร่างหน้าตาท่านคุ้นตากับประเภทที่เป็นออกสีขาวใช่ไหมครับ นะครับที่ท่านใช้บ่อยอีกอย่างหนึ่งเป็นพลาสติกแบบใส ทั้งสองชนิดที่ผมนำกล่าวนี้เป็นพลาสติกประเภทเบอร์หกเช่นเดียวกัน นะครับ พวกเราชอบนำมาใส่บรรจุอาหารร้อน นะครับมีโพลีสไตรีนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ของผู้บริโภคนะครับแล้วก็เกิดปัญหากับสิ่งแวดล้อมนะครับเกิดปัญหากับสิ่งแวดล้อมนะครับดังนั้นท่าน หลายๆท่านอย่าหนีเสือปะจระเข้เนาะหนีจากโฟมชนิดขาวมาใส่ พลาสติกชนิดใสนะครับอันนี้มีส่วนใหญ่ที่เราเจอค่อนข้างบ่อย ต่อไปเป็นพลาสติกประเภทเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด สังเกตง่ายๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ จะใส่อาหารสดตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามร้านสะดวกซื้อที่ใส่อาหารสดนะครับหมูสดไก่สดต่างๆเนี่ยเป็นพลาสติกประเภทเบอร์เจ็ดซะส่วนใหญ่ นะครับใจนั้นจำไว้ว่าพลาสติกแบ่งออกเป็นเจ็ดประเภทนะครับท่านต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับประเภทอาหารท่าน พลาสติกที่ใช้กับอาหารร้อนได้ที่สุดคือพลาสติกประเภทเบอร์ห้า แต่ราคาก็ พอสมควรกับเขาเนาะเพราะเขาทนกับความร้อนได้ดีนะครับความร้อนได้ดีนะเบอร์ห้า พลาสติกนั้นนะครับถ้าเลือกใช้ไม่ถูกต้อง นอกจากเป็นพิษภัยต่อสุขภาพแล้วยังเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ